เร็วๆนี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะมีนะครับผมตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีงานยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คืองานพิธีสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าคำผงปี 2566 นะครับเรามาทราบรายละเอียดกันครับว่ามีความเป็นมายังไงพร้อมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องงานนี้จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้คนที่ตอบผมได้อยู่กับผม2ท่านแล้วนะครับคือนายนิกรวีสะเพนครับท่านเป็นเลขานุการมูลนิธิเจ้าคำผงพร้อมทั้งนางปรียาแก้วบำรุงครับท่านเป็นวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านสวัสดีครับทั้งสองท่านครับครับ สำหรับความเป็นมาของท้าวคำผงเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับเจ้าคำผงนี่เป็นบุตรของพระวพ่อตานะครับในสมัยก่อนนะครับก็มีการสู้รบกับกองทัพเวียงจันทร์
ครับ
นะครับก็มีการสู้รบกันปรากฏว่ากองทัพเวียงจันทร์แข็งแกร่งกว่านะครับพระวพ่อตาก็เลยอพยพโยกย้ายมาจากหนองบัวลำพู
ครับ
นะครับมาพึ่งนครจำปาสัก ตอนนั้นสงครามก็มีการขอความช่วยเหลือไปถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีให้มาช่วยเหลือนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ได้ส่งพระยาจักรี มาสู้รบ
ครับ
ช่วย สู้กับเวียงจันทร์นะครับ จนในที่สุดนะครับพอสงครามสงบนะครับ ก็เกิดเจ้าคำผงนะครับก็มา จากเวียงจันทร์นะครับก็ พอย้ายมาจากหนองบัวลำพูเสร็จแล้วนะครับก็ย้ายมา ที่นครจำปาสักก็เคลื่อนมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ที่ดอนมดแดง ซึ่งเป็นอำเภอดอนมดแดงในปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งเป็นเกาะในสมัยก่อนนะครับต่อมาปี 2319 เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่เกาะดอนมดแดงก็มาสร้างเมือง เจ้าคำผงสมัยก่อนมาสร้างเมืองชื่อแจละแมจากเกาะดอนมดแดงมาที่แจละแมใกล้ๆสถานีเรานี่เองนะครับ
ครับ ครับ อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะฮะ
ข้างหลังเรานี่เองครับทั้งหมด นะครับ แจละแมนี่นะครับ พอสร้างเมืองเสร็จแล้วนะครับพื้นที่สมัยก่อนเมืองขยายขึ้นนะครับก็สร้างเป็นเมืองจากดงอู่พึ่งทั้งหมด
ครับ
จากแจละแมไปถึงดงอู่พึ่งดงอู่พึ่งนี่หมายถึงว่าจากแจละแมไปทางทิศใต้ถึงแม่น้ำมูลทั้งหมดถือว่าเป็นเมืองใหม่
ครับ
เป็นดงอู่พึ่งนะครับในสมัยโบราณสมัยก่อนอาจจะมีพึ่งเยอะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งสังเกตเมืองอุบลนี่จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่เยอะอยู่กลางเมืองต้นยางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วย
ต้นยางใช่ไหมฮะ ครับ อืม
นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอย้ายมาอยู่ที่นั่นเสร็จพอสงครามสงบนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ มี พระบัญชานะครับให้ตั้งเมืองใหม่นะครับ คือตั้งเป็นเมือง ตั้งชื่อว่าเมืองอุบลราชธานีศรีวินาลัยเมืองประเทศราช
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ แต่งตั้งนะครับมีพระบัญชาให้พระปทุมวรราชสุริยวงศ์วงเล็บเจ้าคำผง
ครับ
ซึ่งเป็นผู้สู้รบกับกองทัพเวียงจันทร์ในสมัยก่อนจนได้เป็นบ้านเป็นเมืองนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าเมืองคนแรกปีพ.ศ.
2321 นี่คือความเป็นมา
1321นะฮะ
ครับเป็นเจ้าเมืองคนแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าเมืองคนแรกในปีนี้เองนะครับ ประมาณเดือนกรกฎาคม ก็ถือว่า เป็นวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานีครบรอบ 231 ปี
231 ปีนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
231 ปี
231 ปี ซึ่งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านชลธียางตรง ก็ได้ให้ลูกหลานเมืองอุบลราชธานีทั้งหมดประมาณ 50,000 คนมารำถวายมือ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองครับ
อืม อ๋อครับ
นี่คือความเป็นมานะครับ นับจากวันสถาปนาเมืองนะครับ คือวันสถาปนาเมืองนี่คือวันที่ 16 กรกฎาคม 2321 และเจ้าคำผงก็ครองเป็นเจ้าเมืองอยู่
ครับ
17 ปีนะครับ
อืม
จนถึงแก่พิลาไลยสิริอายุรวม 85 ปี
นะครับเรียก
เมื่อวันที่ 10 คือท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่
ฮะ
10 พฤศจิกายน 2338 ก็ถือว่าเป็นวันจัดงาน
ครับ
บวงสรวงเจ้าคำผง
เรียกได้ว่า
นี่คือความเป็นมาครับ
เจ้าคำผงนี่เป็นคนสร้างบ้านแปลงเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมาเลย
สร้างบ้านแปลงเมืองให้กับทุกคนได้อยู่ครับ
ครับดังนั้นจึงได้มีการ สดุดีวีรกรรม
สดุดีวีรกรรมที่ต่อสู้กับกองทัพเวียงจันทร์และกองทัพอื่นๆนะครับ จนกระทั่ง เป็นบ้านเป็นเมืองในปัจจุบันนี้
อืม ครับผม
ชื่อจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผมแล้วท่านวัฒนธรรมครับคือความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยในการจัดงานสดุดีวีรกรรมนะฮะพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงปี 2566 นี้เขามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างฮะ
ค่ะจากที่เราเห็นคุณงามความดีของพระเจ้าสุริ พระปทุมราชวรราชสุริยวงศ์นะคะหรือว่าเจ้าคำผงขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเจ้าคำผงนะคะ
ครับ เจ้าคำผงครับ
คือท่านเป็นบุคคลที่สำคัญเป็นผู้ที่ได้สร้างเมืองเป็นเจ้าเมืององค์แรกของจังหวัดอุบลราชธานีเพราะนั้นการจัดงานในครั้งนี้ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการองค์กรรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองท้องถิ่นและก็มูลนิธิเจ้าคำผงร่วมกับประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 9 และ 10 พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
โดยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ร่วมแสดงแล้ว เผยแพร่เกียรติ บุญคุณของบุคคลสำคัญ ที่ได้เป็นผู้สร้างบ้านแปลงเมือง
อืม ครับ
เราจะทำให้เราทุกคนจะมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจว่าอุบลราชธานีเนี่ย ไม่มีจังหวัดไหนที่เป็นราชธานีเท่ากับอุบลที่มีความ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
ครับ
ซึ่งที่ท่านได้สร้างบ้านสร้างเมืองให้เรานะคะในวันนั้นเราก็จะมีกิจกรรม
อืม ครับ
ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะเรามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และมีพิธีทักษิณานุปทานที่วัดหลวง
ครับ
ซึ่งจะเชิญหน่วยงานส่วนราชการแล้วก็พระญาติต่างๆนะคะมาร่วมทำกิจกรรมกับเราในวันนั้นนะคะ
อืม
ในส่วน กิจกรรมวันที่ 10 นะคะก็เช่นกัน
ครับ
เราจะมีขบวนในการ อัญเชิญ เครื่องยศเจ้าเมือง
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นพิธีสักการะบวงสรวงที่จะทำขึ้นโดยวันที่9เนี่ยเริ่มตั้งแต่6โมง
ครับ
เราไปที่วัดหลวงกันเพื่อที่จะไปอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมืองโดยมีพิธีสักการะพระเจ้าใหญ่องค์หลวงที่วัดหลวง
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็จะมีการตั้งขบวนเครื่องยศเจ้าเมือง
ครับ
ซึ่งในขบวนเนี่ยค่ะก็จะประกอบด้วย ขบวนของขันหมากเบง
ครับ
ขบวนของวงปี่พาทย์เครื่องห้านะคะแล้วก็จะมีขบวนสัญญาณ
โบราณ
โบราณซึ่งจะ
ครับ
ครับ
ประกอบด้วยหางนกยูงสังกังสดาลคล้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มี
ปีพาทย์เครื่องห้านี่เป็นวงที่จะเชิญเทวดาฟ้าดิน
ครับ
ลงมาร่วมบวงสรวงด้วย
มาเป็นสักขีพยาน
มาเป็นสกิทพยานครับ
ค่ะ
นะฮะทราบมาว่าวันที่11ใกล้ๆกันก็มีวันสำคัญด้วยใช่ไหมฮะท่าน
ค่ะ
ใช่ครับแต่
แล้วก็ยังมีอีกนะคะใน
ครับ
ครับ
ขบวนเนี่ยเรามีขบวนอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมือง
อืม
ซึ่งเราประกอบด้วยมีขันหมากเบง มาลาหรือหมวกค่ะ
ครับ
ภูสนาพรคนโทเงินคนโททองกาเงินกาทองแล้วก็พานเงินพานทองงอกดาบง้าวบางศูนย์พัดโบกแล้วก็ธงซึ่งแล้วก็ต่อด้วยขบวนขันหมาก เบงเกียรติยศและ
ครับ
ขบวนขันหมากของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไม่น้อยกว่า60หน่วยงานค่ะ
ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับเครื่องยศเจ้าเมืองนี่มีความสำคัญเพราะตอนนั้นสมัยสถาปนาพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงให้เป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับ
ได้มอบเครื่องยศเจ้าเมืองเหล่านี้
อืม
มาให้พระองค์ท่านมาให้เจ้าคำผงนะครับประดิษฐานไว้ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของเก่าแก่ที่ลูกหลานสายตระกูลต่างๆและทุกคนที่อยู่ในอุบลนะครับได้พยายามจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อสืบทอดและรำลึกถึง
ครับ
คนสร้างบ้านสร้างเมืองให้เราได้อยู่ถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับแล้ว
เชิญต่อครับ
ครับผมเดี๋ยวโอขอวกฮะท่านฮะ
ค่ะ ค่ะในงานวันนั้นก็เราก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ครับ
สำหรับท่านสุภาพบุรุษนะคะก็นุ่งโจงกระเบนเข้าร่วมงานของเราร่วมเป็นขบวนแห่เครื่องเกียรติยศและขบวนขันหมากเบน
ครับ
นะคะและสำหรับคนที่สุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรงก็เชิญร่วมงานที่ทุ่งศรีเมืองได้นะคะ
คือท่านไม่ต้องเดินมานั่ง
ครับ
ค่ะ
รอเลยนะครับครับ
มานั่งรอเลยก็ได้
และสำหรับสุภาพสตรีก็นุ่งผ้าสิ้นผ้าพื้น
ครับ
ครับ
เมือง ที่อุบลเนี่ยมักจะมีผ้า
ผ้าเบี่ยง
เบี่ยง
ผ้าเบี่ยง
ครับผ้าเบี่ยง
เพราะนั้นก็เอาผ้าเก่าๆของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยมาอวดมาโชว์ในความที่จะเห็นว่าเราได้ย้อนยุคไปว่าสมัยหนึ่งเรามี เสื้อผ้าพรที่สวยงาม
ครับ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอุบลราชธานีเพื่อจะให้ลูกหลานได้ส่งเสริมในการต่อยอดที่จะใช้ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองต่อไปค่ะ
ครับสำหรับคนที่เข้าร่วมที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ ท่านไม่ต้องซื้อผ้าถุงใหม่
ครับ
เปลืองครับ
อืม
เป็นประเพณีสืบทอดกันมาคือเอาของปู่ย่าตายายนั่นแหละครับ มาใส่ในวันนั้นมาอวดกัน
ครับ
ลายศิลป์บนสิ้นไหม
ครับ
ซึ่งคนที่ทอผ้าไหมในอุบลมีหลายคนนะครับที่เก่งๆมาอวดกันเพื่อสืบทอดการทอผ้าไหมของอุบลราชธานีด้วยครับ
ครับ ครับท่านครับเรียกได้ว่าประชาชนทั่วไปหรือว่าหน่วยงานที่จะไปร่วมงานเนี่ยสามารถแต่งชุดแบบนี้ไปร่วมงานได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับได้เลย
แล้วเขาจะจัดงานที่ไหนกันครับสั้นๆครับท่านครับ
ค่ะก็วันที่9นะคะณวัดหลวงอำเภอเมืองอุบลราชธานีส่วนในวันที่10ก็เชิญชวนไปที่ทุ่งศรีเมืองนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งจะเป็นจุดที่ประดิษฐานพระอนุสาวรีย์ของพระเจ้า พระ ปทุมราชวรราชสุริยวงศ์ค่ะ
ปทุมวรราชสุริยวงศ์ครับ
ครับผม
เจ้าคำผงของเรานะคะก็เชิญชวนทุกท่านร่วมใจร่วม กันไปน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านสร้างมาบ้านเมือง
อยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการร่วมกันไปครับไม่ว่าจะยากดีมี
ครับ
ค่ะ
จนยังไงเพื่อตอบแทนพระคุณ
ร่วมไป
ผู้สร้างเมืองรำถวายมือ
รำถวายมือกันในวันนั้นให้เป็นสัญลักษณ์ของอุบลราชธานีที่แสดงถึงความจงรักภักดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วครับท่านอยากฝากอะไรประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานนี้บ้างฮะเชิญเลยครับ
ก็คิดว่างานนี้เป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่งของชาวจังหวัดอุบลราชธานีลูกหลานทุกคนครับที่ข้ามแม่น้ำมูลมาถือว่าเป็นชาวอุบลทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้วันที่ 9 ตอนเย็นๆครับ ประมาณ5 โมงเย็นนะครับแล้ววันที่ 10 ตั้งแต่7 โมงเช้าเป็นต้นไปครับขอเชิญมาร่วม
อืม
รำลึกถึงผู้มีพระคุณในการสร้างบ้านแปลงเมืองครับคือเจ้าคำผงที่ทุ่งศรีเมืองครับขอเชิญทุกคนครับ
ครับผมนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมเกี่ยวกับงานที่จะเกิดขึ้นต้องถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเกี่ยวกับงานพิธีสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชวงศ์สุริยวงศ์นะครับเจ้าคำผงปี 2566 ยังไงก็อย่าลืมจะพลาดไปร่วมงานให้ได้นะครับท่านครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนนะครับต้องลาไปก่อนครับและนี่คือทั้งหมดของอีสานเช้านี้ครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ